สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เชฟส่งสิพามาเบิ่งบรรยากาศของตึกร้างหรือว่าโรงแรมร้างเด้อครับผม พอดีเชฟส่งขี่ผ่าน ผมคิดว่าคฤหาสน์นะครับ ประตูพวกอิหยังก็ยังมีนะครับ มันคือร้างได้จั่งใดครับ มันเป็นหมู่บ้านที่น่ากลัวมากครับผม บ่แม่นมีแค่ตึกเดียวเด้อครับ มันมีเป็นเจ็ดแปดตึกเด้อครับพี่น้องเบิ่ง มีห้องรับรอง มี อ่า สะพานเชื่อมต่อของห้องพร้อมครับพี่น้อง แต่ก่อนที่ผมเคยขี่ผ่านเคยมียามมาเฝ้าอยู่ครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ยามจักไปใดแล้วครับ แต่ก่อนมีแอร์ มีทุกอย่างครับ เดี๋ยวนี้บ่มีอิหยังแล้วครับ ปล่อยให้ร้าง ก่อนที่ผมมาเจอประมาณสองปีกว่ายังดูในสภาพดีครับ แต่ตอนนี้เบิ่งคือยังแบบร้างมากครับพี่น้อง เหตุผลใดผมก็บ่รู้คือกันเด้อครับ ที่เขาปล่อยให้ร้างก็คือ น่าจะเรื่องเศรษฐกิจหรือจั่งใดบ่รู้คือกันครับ หรือว่าอาจจะมีอาถรรพ์เกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง คลิปนี้เชฟส่งก็เอาบรรยากาศบ้านร้างมาฝากพี่น้องเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เชฟส่ง สวัสดีครับ